สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ยำวุ้นเส้นค่ะยำวุ้นเส้นใส่เล็บมือนาง
มาเลย
โรย
<laughs>
อิหยังเกาะบักถั่วดินคั่ว
เออ มาเลยครับแซ่บๆด้วยกันเลย
หอมหอม
หอมหมกดินหอมหอม
คั่วใหม่
อืม อืม เฮ็ดแล้วใหม่ๆเลย แซ่บ
วุ้นเส้น
เหนียวนุ่มดีวุ้นเส้น
ขนาดบ่ทันกินเดะน่ะ
กินแล้ว
กินตอนใด
ฮะ คำแรกเลย เหนียวนุ่มเลย
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลงคอเลย
อืม
บ่ต้องยำ <laughs>
อืม บักถั่วดิน อืม หอมดีจัง
ยำบ่เผ็ด มันสิแสบท้องอะ
อืม น้ำพอดีเลยเนี่ย เผ็ดหลายก็แสบท้อง
มื้อนั้นกินอิหยังวะ โอ้ แซ่บแซ่บ
บางเที่ยหิวหิวข้าวมา นอนกินเผ็ดๆนี่โอ้แสบท้อง
ตีนไก่ใหญ่ๆบ่หั่นเลยค่ะ ใส่เบิดขาเบิดตีนเลย
อืม หอมหัวใหญ่นี่ก็หวานเนาะ หวานดี เอาไปเฮ็ด เอาไปซอยใส่ไข่เจียวก็หวาน
แซ่บ
อืม
มักคือกันล่ะ แต่ว่าโฟกัสบ่มักเดะ
<chuckles> เพิ่นบ่ค่อยนี่ปานใด โฟกัสกินเพียวๆเลย
ผู้เพิ่นกินอันนั้นอันนี้ยาก คุณหนู
<chuckles> อืม
จนได้ฉายาคุณหนูเนาะ อาหารบ้านบ้านนี่บ่เหลียวเบิ่งเลย
ฝรั่งลอยมาเกิดแต่ใดบุ <chuckles> กินแต่พู้น อิหยังเกาะ ไอ้ขนมปัง <chuckles> อิหยังไปพู้น
แซนด์วิช
อืม
ฝรั่งดังแมบ <laughs> พ่อใหญ่จนว่าเนาะบ่ต้องเฮ็ดแล้วนะ หาเงินซื้อขนมปัง <laughs> บ่กินข้าว
อืม
วุ้นเส้นของเก่าอันนั้นเด้เนี่ยวุ้นเส้นสด
เนาะ
เกาลุ้นไหม
อืม
อันแห้งเขาซื้อมาไว้ตั้งแต่พุ่นน่ะมันมันโดนแล้วมันเป็นอัน กรอบไหมมันขาดเส้นมันขาดแต่ว่าก็ยังแซ่บคือเก่าอยู่
ซื้อไม่โดนโพดเนี่ย
อืม สองถุงใหญ่ๆอ่ะ
อืม เป็นเส้น อืม
ถ้าใส่มาหลายมันสิอืดแล้วค่ะเส้นเนี่ยใส่พอดี ตีนไก่ก็เป็นโลแล้ว
อืม อืม มะเขือเทศกรอบเดียว
ส้ม
อืม
เขือเทศรอบนี้เปรี้ยว
น้ำกรอบอยู่
รอบแรกซื้อมาหวานเฮ็ดให้ติดใจบ่ซื้อรอบสองส้ม ยังยัง
อยากบ่มีเสียงรถ
คือว่าห้องเนาะ แต่ว่ารถแมคโครแล่นผ่านตรงนี้เด้
เขาจะไปขุดสระหรือยังบ่ ตกดิน นี่ละหนานี่ละเขาเจ้าเฮ็ด
อืม
จกดินใส่นั่น
สร้างบ้าน
อืม
ถมที่ มือ
อืม กินน้ำคุ้มค่า เห็ด
กินโลด
<laughs> มะเขือเทศ หน่วยละห้าบาท
โพดเนาะ
เขือเทศแพง
ถามแหน่อิหยังที่บ่แพง
<laughs> อืม แต่ว่าคือลิ้นหอมหอมอ่ะ หอมแท้ๆ
เบิด
อืม <coughs> โอ้เสียบคอเลยปะเนี่ย
เป็นหยัง
มันสำลัก <coughs> อืม <coughs> อืม น้ำตาแตกเลย <coughs> มันไหลลงคออืม
สดบ่ มักซด
ต้องระวังดีๆเด้อสดน้ำเออ
มันสำลัก ซดน้ำตำบักหุ่งน้ำหยังก็ช่างมัน
น้ำยำน้ำ มันไหลลงคอ
เออ เราบ่ได้เซียนปานนั้น
อืม
ไปหากินน้ำ
เอาเลยครับ <coughs> ผู้ใดมิกเอาไว้ <coughs> ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องแม่นิ่มพากินเด้อครับ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้พรมื้อหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ